สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำไข่พะโล้ค่ะ สูตรที่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ แค่เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้เป็นสีคาราเมล ก็จะได้ไข่พะโล้รสชาติดีและไข่สีสวยแบบนี้เลยจ้า กระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ จากนั้นก็จะใส่ตัวขาหมูค่ะ จี่ในกระทะนะคะ อันนี้ปู้มีสามชั้นใส่ลงไปด้วยนะคะ2ชิ้น ขาหมูนะคะ เอามาจี่น้ำมันนะคะ มาทอดในน้ำมัน ให้เขาเกรียมๆอยากให้เขาเกรียมๆนิดนึงค่ะ จี่หรือว่าทอดนะคะ ทอดน้ำมันนะคะ จนกระทั่งเขาเกรียมๆนิดนึงค่ะ ได้ที่อย่างที่เราต้องการแล้วค่ะ เอาแค่หนังตึงๆตัวนะคะ เหลืองๆแบบนี้พอค่ะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เหลือน้ำมันติดกระทะไว้นิดนึงค่ะ นิดเดียวพอนะคะ จากนั้นนะคะจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ลงไปผัด ประมาณสัก2ช้อน ตามด้วยข่าแก่ค่ะ โป๊ยกั๊ก อบเชย ลูกผักชีแล้วก็ ลูกกระวานค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลนะคะจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดนะคะ แล้วก็กลายเป็นสีคาราเมลแก่ๆนะคะ เอาสีธรรมชาติจากน้ำตาลไหม้เนี่ยแหละค่ะ ไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ นะคะ เวลาที่ไม่อยากให้น้ำตาลเขาแข็งนะคะ ก็เติมน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนลงไปค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวต้มๆไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายเอง ไม่เป็นไรนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำปลา เทใส่หม้อนะคะ แล้วก็เติมน้ำอีกค่ะ ใส่ไข่ที่เราต้มเอาไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวต้มไปจนกระทั่งเดือดก่อนนะคะ เดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ก็ช้อนฟองทิ้งค่ะ ช้อนฟองทิ้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็จะหรี่ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ต้มรุมๆไปนะคะ ประมาณ1ชั่วโมง เนี่ยนะคะ ลดไฟอ่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตักให้ดูหมูเปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวไข่นะคะ ไข่ของเรานะคะ สีสวยโดยที่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยแม้แต่หยดเดียวค่ะ แล้วชิมน้ำดูนะคะ ถ้าเผื่อพอมันจะงวดไป เพราะคนเรานะคะ แต่ละคนจะใช้ไฟอ่อนแรงไม่เท่ากันนะ ถ้ามันงวดไปมันรสชาติเข้มข้นเค็มเกินไปก็เติมน้ำเพิ่มได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ เมนูไข่พะโล้นะคะ สูตรโบราณนะคะ ไม่รู้ว่าโบราณโบราณแค่ไหนนะ แต่ว่าสืบทอดมาจากบรรพบุรุษหรือว่าฟังจากคนเฒ่าคนแก่เขาทำมาก็ทำแบบนี้ค่ะในยุคที่บ้านเมืองเรายังไม่มีซีอิ๊วดงซีอิ๊วดำหรือว่าสารปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ ก็ใส่เท่าที่มีเครื่องปรุงเท่าที่มีในสมัยนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ